นี่คุณเล่นกลอีกแล้วใช่ไหม
วันนี้มุกกี้ก็ย้ายห้องพักแล้วนะคะ ก็มาอยู่ห้องพักที่มันค่อนข้างน่าจะปลอดภัยเนาะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ ไม่ชอบอะไรที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ เวลานอน หรือว่าอะไรอะไรก็ตามนะคะ มุกกี้ก็เลยชอบนะคะ ที่จะมาอยู่ หอพักสตรีนะคะ ซึ่งตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ มุกกี้ก็อยู่แต่หอพักสตรีนะคะ เรียนมัธยมก็เช่นกันนะคะ ไฮ มัธยมนะคะ ก็อยู่แต่หอพักสตรีนะคะ ก็เลยเกิดความชินนะคะทำงานก็ได้อยู่ห้องพักของเจ้านายบ้างนะคะ แล้วก็มีหอพักสตรีส่วนตัวนะคะ และนี่ก็เป็นหอพักสตรีนะคะ อีกที่หนึ่งที่มุกกี้นะคะ เคยมาอยู่บริเวณนี้นะคะ บริเวณที่มุกกี้เคยเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็เรียนจบมานะคะ แล้วก็ทำงานนะคะ ก็คือแถวจรัญสนิทวงศ์นะคะ มันจะค่อนข้างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ สังคมก็จะโอเคนะคะ เพราะว่ามุกกี้อยู่ที่นี่มา10ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 นะคะ เริ่มเรียนที่แถวจรัญนะคะ ในราชภัฏสวนดุสิตนะคะ เดี๋ยวลองดูห้องพักนะคะ ก็จะมีห้องให้นะคะ โต๊ะกินข้าวเล็กๆนะคะ ห้องพักดูสะอาดมากนะคะ มีถังขยะให้นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ก็มีให้นะคะ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นคือเราอยู่คนเดียวโอเคนะคะรถไมโครเวฟนะคะพัดลม ตู้นะคะ แล้วก็เตียงนะคะ แล้วพื้นก็สะอาดนะคะ section ก็สำหรับมุกกี้นี่โอเคมาก ขอบคุณนะคะ ก็ที่นี่นะคะต่อเดือนนี้ก็ไม่แพงนะคะ 2,500 บาท
แล้วหลังจากนั้นเห็นได้ว่าเป็นมรสุม
แต่ว่าเอาเป็นหอพักสตรีนะคะ ผู้ชายจะเข้าไม่ได้นะคะแล้วก็จะปลอดภัยนะคะ
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นมรสุมรูปแบบใหม่.